สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสภาพสวยๆเครื่องแรงขับดีขับมันมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi Lancer EX เครื่องยนต์ 1.8 GLS เกียร์ออโต้ปี 2011 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กุญแจบิดสตาร์ทนะคะ airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ เครื่องแรงขับดีขับมันมาก ๆ เลยค่ะ คันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทเองนะคะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ นี่เป็นกุญแจค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ ขับดีพร้อมใช้เลยค่ะ รถสีดำนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำอีกต่างหากแนวสปอร์ตนะคะ น่าใช้ค่ะ คิ้วโครเมียมรอบคันเลยนะคะ Lancer EX มีสปอยเลอร์หลังอีกต่างหากค่ะ เอกลักษณ์ของรุ่นค่ะ Mitsubishi Lancer EX เครื่องยนต์ 1.8 นะคะ เกียร์ออโต้ปี 11 ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทเองค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092-5050-858 ติดต่อแอมค่ะ